ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานตอนที่ เจ็ดสิบสี่ ถึงตอนที่ เจ็ดสิบห้า เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับถังซานก็ห่างหายไปนานเลยนะครับเพราะว่าหลีกให้กับเรื่อง สปิริตมาสเตอร์ ที่เพิ่งมาแม้ว่าจะมีหลายๆคนไม่ชอบเรื่องนั้นนะครับแต่ก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ยังชอบเรื่องนั้นอยู่เพราะงั้นเดี๋ยวเรื่องนั้นจะมาอีกทีก็ช่วงประมาณศุกร์เสาร์เหมือนเดิมนะครับก็แบ่งๆเวลา airtime กันไปนะครับว่าใครชอบเรื่องไหนก็รอดูเรื่องนั้นละกันแต่ณตอนนี้เป็นเวลาของถังซานเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับใครที่ต้องการสนับสนุนคนแปลแล้วก็คนเขียนนะครับซึ่งคนแปลคือคุณบาทเดียวแล้วก็คนเขียนที่จีนนะครับสามารถเข้าไปสนับสนุนคุณบาทเดียวได้ที่เว็บ My Novel นะครับซึ่งเขาจะขายเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับก็คือตกประมาณตอนละหนึ่งบาท หนึ่งจุดห้า บาทนะครับโดยรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเขานำไปซื้อตอนลิขสิทธิ์นะครับก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนและอยากอ่านก่อนใครนะครับสามารถไปติดตามได้ที่เว็บ My Novel นะครับหรือไม่ก็ไปถามได้ที่เพจบาทเดียวเลยนะครับ
ชิ้นต่อไปเป็นอาวุธพิศวงเครื่องยิงเงาทรายเป็นครั้งแรกที่มีของแบบนี้ปรากฏขึ้นมาในตลาด นั่นมันของของเรานี่นาข้ากังวลจังเลย โดยเจ้าสิ่งนี้ยิงหนึ่งครั้งจะปล่อยเข็มเหล็กออกมา สามสิบหก ดอก สามารถทะลุกำแพงเหล็กกล้าได้ สี่ เซนติเมตร แถมที่เข็มของมันยังมีพิษอีกด้วย และด้วยวัตถุดิบที่ยากต่อการผลิตแล้ว มีเฉพาะนักประดิษฐ์ชั้นเซียนเท่านั้นที่จะสามารถสร้างมันได้ อาวุธพิศวงที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างยากลำบากนั้น หากเอาไปมอบให้จักรพรรดิต้องทรงพอพระทัยเป็นแน่ ดีล่ะงั้นข้าจะซื้อมัน เริ่มต้นที่ราคาหนึ่งแสนนะครับ มีคนเพิ่มอีกห้าหมื่นครับ
ท่านพี่แสนห้ามันเยอะมากๆเลยนะ
เงียบๆสิเซียววูจะเป็นอะไรไหมถ้าข้าจะช่วยหน่อยนะข้าสามารถเพิ่มมูลค่ามันได้ง่ายๆเลยล่ะ นั่นมัน
เอาสิเอา
อาวุธชิ้นนี้สามารถจัดการผู้ใช้วิญญาณยุทธที่เลเวลต่ำกว่า ห้าสิบ ได้อย่างง่ายดาย และแน่นอนว่าราคาแสนห้านี้ถูกเกินไปแน่นอน และเลเวลห้าสิบมันทำมาจากอะไรวะนั่น สีฟ้าเลขยี่สิบหกเพิ่ม หนึ่งหมื่น สีแดงเลขเก้าเพิ่ม สองหมื่น ครับ ตะกี้เราเพิ่งได้ข้อมูลใหม่มาว่าจะไม่มีอาวุธแบบนี้เข้าประมูลอีกแล้วครับ ดังนั้นเจ้าสิ่งนี้จึงเป็นของหายากมากราคาแค่นี้นับว่าน้อยเกินไปครับ ดังนั้นถึงจะตีราคาถึง หนึ่งจุดสอง ล้าน ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องแปลกอะไรเลย บ้าไปแล้วหรือยังไงกัน หนึ่งจุดสอง ล้านน่ะ บ้าชัดๆ ฮ่าฮ่ามันจะต้องอย่างนั้นแหละ อันนี้ไม่ว่าจะแพงแค่ไหนข้าก็จะซื้อมัน หมายเลขที่สองสีแดงเพิ่มราคาแล้วครับ เพิ่มมาอีก สองแสน ครับ รวมตอนนี้ราคา สามแสนแปด แล้วครับ
ได้ผลจริงด้วย
มีใครจะให้เพิ่มอีกไหมครับ ไม่มีใครให้มากกว่า สามแสนแปด ได้หรอกนะ สีขาวเลขสามสิบสองเพิ่มอีกสามแสนครับราคาอยู่ที่หกแสนแปดครับข้าคิดว่าเขาเพิ่งจะประมูลของท่านไปนะท่านพี่มีเซอร์ไพรส์มาจากโซนสีขาวด้วยครับและอย่างนี้แขกกิตติมศักดิ์อย่างสีแดงจะยอมหรือเปล่าครับนายท่านอย่าผีผามครับหุบปากสีแดงหมายเลขสองเพิ่มอีกสี่แสนครับยอดตอนนี้คือหนึ่งล้านแปดหมื่นครับดูเหมือนสีแดงหมายเลขสองจะหมายตาของชิ้นนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับพวกนี้มันโง่หรือยังไงกันมีใครจะให้อีกไหมครับจะนับแล้วนะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองขายครับรีบไปก่อนที่หมอนั่นจะเบี้ยวดีกว่านะไม่ต้องเป็นห่วงเขามีเงินพอจ่ายเจ้าแน่เจ้าโง่นั่นพกเงินมาด้วย หนึ่งจุดสอง ล้านเท่านั้นไม่งั้นข้าคงปั่นราคามากกว่านี้แล้วจริงอ่ะท่านรู้ได้ยังไงกันขอบคุณนะครับไม่เป็นไรเพราะว่าเจ้าจะเป็นคนช่วยพวกเราดูต่อไปเถอะชิ้นต่อไปเป็นสุดยอดงานศิลปะครับ เอาล่ะใจเย็นๆคนที่สองนั้นดูท่าทางเป็นกังวลมากเลยนะเอาล่ะครับอย่าปล่อยให้เงินเน่าเลยครับแมวหญิงสาวสายพันธุ์ที่หายากที่สุดด้วยการกลายพันธุ์หลังจากที่วิญญาณยุทธของเธอได้ตื่นขึ้นเธอจึงมีหูและหางแมวครับมาจากชนบทอันห่างไกลเอ๊ะมนุษย์ด้วยสิ่งนี้จะทำให้ท่านโด่งดังในฐานะผู้ที่มีสัตว์เลี้ยงเจ๋งที่สุดในต้าหลัวฮ่าฮ่าข้ามาที่นี่เพื่อเจ้าโดยเฉพาะพ่อของเธอติดหนี้มหาศาลเธอต้องถูกนำไปเป็นทาสแต่ว่าด้วยหน้าตาที่งดงามจึงถูกนำมาประมูลแทนนี่เป็นโอกาสเดียวที่จะได้รับสัตว์เลี้ยงหายากแล้วนะครับไม่ต้องกลัวเราซื้อมันได้แน่พวกนี้มันต่ำช้าจริงๆราคาเริ่มต้นที่สองแสนครับเอาล่ะเราซื้อนางกันเถอะใช่แล้วจะได้ปล่อยนางเป็นอิสระเงินของเจ้าไม่พอหรอกมีหลายคนมาที่นี่เพื่อแมวสาวโดยเฉพาะส่วนใหญ่เป็นเชื้อพระวงศ์ไม่ก็พวกนักธุรกิจใหญ่ข้าต้องได้อันนี้แน่เขาเอากลับบ้านไปเล่นสนุกหน่อยนะให้ข้าทำงานของข้าเถอะข้าเตรียมการไว้แล้วทำเป็นนิสัยดีเจ้าก็คงไม่ต่างกับพวกนั้นหรอกทำไมข้าลงเงินไม่ได้ท่านใช้เงินซื้ออาวุธไปหมดแล้วครับสีฟ้าหมายเลขยี่สิบเจ็ดเพิ่มห้าหมื่นครับไปเอามาเพิ่มสิครับราคาเพิ่มมาเป็น สองแสนเจ็ดหมื่น แล้วครับเตรียมการเรียบร้อยแล้วครับเจ้าเรียกกำลังเสริมมางั้นเหรอไม่มากหรอกชักจะน่าสนุกแล้วสิข้าจะปล่อยไปกว่าจนกว่าเงินของข้าจะมาก็แล้วกันมีรายงานว่าเนื่องจากการโกงของท่านบัญชีของท่านจึงถูกระงับครับอะไรนะใครมันกล้าทำแบบนั้นสามแสนครับมีใครจะให้อีกไหมท่านจะไปตรวจดูโถ่ยไม่มีเวลาแล้วหยุดนะเอาล่ะครับสวัสดีทุกท่านนี่คือองค์ชายเสวียซิงท่านต้องการเพิ่มอีกห้าหมื่นโปรดแสดงความเคารพแก่ท่านด้วยเฮ้ฟ้าชายเสวียซิงมางั้นเหรอให้องค์ชายบ้านั่นเจ้าไม่กลัวมันบ้างั้นเหรอไหนเจ้าบอกว่าเตรียมการไว้แล้วไงล่ะไหนล่ะกำลังเสริมของเจ้ากำลังเสริมของข้า ก็คือเขา เขาต้องแข่งกับคนพวกนี้
ถ้าไอ้นั่นไม่มานะโถ่ยเสวียซิงทำให้ทุกคนแตกตื่น
ไม่ใช่ทุกคนยังมีเราอยู่ องค์ชายมีคนเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นครับ ใครวะอยากตายมากนักหรือไง ดูเหมือนว่าเจ้าจะยังไม่เชื่อใจข้าสินะ ปล่อยเรื่องระหว่างเราไปก่อน ค่อยมาเคลียร์กันทีหลัง องค์เหนือหัวเรื่องเกี่ยวกับหญิงสาวคนนี้ข้าคิดว่าหากองค์จักรพรรดิทรงทราบแล้วก็คงไม่พอพระทัยเป็นแน่ ท่านคงไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นใช่หรือไม่ และดูเหมือนว่าเงินของท่านจะหมดแล้วนะครับ ไอ้นี่เองงั้นเหรอที่ยื่นเรื่องขอระงับบัญชีของข้า แกอยากตายมากใช่ไหม เอาล่ะไปหานางกันเถอะสามแสนหนึ่งหมื่นครั้งที่หนึ่ง
ไม่ต้องกลัวนะ หากเขาทำอะไรไม่ชอบมาพากลข้าจะจัดการด้วยแปดเก้าเผด็จศึกเอง
สามแสนหนึ่งครั้งที่สอง สามแสนหนึ่งครั้งที่สามขายครับ
เขาเป็นใครกันนะไม่กลัวเลยงั้นเหรอ
ของของท่านพร้อมแล้วครับ
ทำไมเจ้าสองคนต้องมาด้วยน่ะ เราเป็นคนซื้อนางนะ เจ้าไม่มีสิทธิ์มาแตะต้องนาง เจ้าคิดจะทำอะไรน่ะ หยุดนะ ลูกแม่ ท่านแม่ ข้าคิดว่าข้าจะไม่ได้พบกับท่านอีกซะแล้ว
นี่ไงกุญแจไปไขออกสิเสี่ยวอู
โอเค ขอบพระคุณท่านมาก
เอาล่ะรีบหนีไปซ่อนซะเถอะอย่าให้ใครหนีไปได้ทั้งนั้นแกนึกแกวอนตายซะแล้วพาพวกเขาไปซะครับท่านผู้นำในที่สุดก็มาสักทีคำรามพยองเดชวิญญาณยุทธเลเวลเจ็ดสิบสามวิญญาณยุทธหมาแดง หมานี่ทำให้วุ่นวายนิดหน่อยแฮะเสี่ยวจือข้าเปิดตัวเท่ไหมลุงกู่อย่าทำให้ใครเจ็บล่ะกะแกเป็นใครวะ จำข้าได้หรือยังทีนี้นี่เฟิงจือหัวหน้าตระกูลหอคอยแก้วเจ็ดสมบัติยังมีธุระอะไรอีกไหมครับข้าข้าแค่เข้าใจผิดเฉยๆข้ามีธุระด่วนด้วยข้าไปก่อนนะ
เขาจะมาอีกไหมอ่ะ
ไม่มาแล้วล่ะข้าทำให้เขาเจอปัญหาเรื่องการเงินครั้งใหญ่แล้วล่ะขอโทษที่แนะนำตัวช้าเมื่อกี้ข้ายุ่งอยู่นะข้าคือพ่อของหนิงหลงหลงเจ้าสองคนคือถังซานกับเสี่ยวอู่ใช่ไหม ยินดีที่ได้พบครับเราคือถังซานและเสี่ยวอู่ครับหลงหลงได้เล่าให้ข้าฟังเรื่องอาวุธลับของเจ้าแล้วข้าคงต้องขอรบกวนให้เจ้าสร้างมันมาให้เราป้องกันตัวด้วยล่ะนะท่านถ่อมตัวเกินไปแล้วครับข้าไปเจอปรมาจารย์เลียนแบบมาแล้วข้าจะพาเขาไปรู้จักกับเจ้าซะหน่อยแต่ในเมื่อเจ้าอยู่ที่นี่แล้วก็แนะนำเลยก็แล้วกันครับไม่ต้องแนะนำหรอกครับข้ากับเขาเคยเจอกันมาแล้วงั้นเหรอออกมาซะสิไม่เอาข้ามีกล้วยด้วยนะท่านแกล้งเขาเหรอครับท่านลุงกู่โธ่ข้าก็แค่ล้อเล่นนิดหน่อยเองอย่าบอกนะว่าโกรธนะ นั่นมันใต้ทาน